จริง ไหม คำบางคำที่ใคร บอก เช่นความรัก มักทำคนให้ตาบอด ถ้าฉัน ไม่อาจ เห็นคุณค่าที่มีในหัวใจ และความเสีย ใจ
โอเคมา เสียงเกมดังไปไหม ไป let's go โอ้ มาทำภารกิจกันต่อทุกคน อาจจะหน่วงเล็กน้อย โอเค ไป
Pete. So this station monitors water pressure down to the individual building. Structures above 4 stories use water towers to
เป็นไงนะทุกคน ซับหาย ก็เปิดอยู่แต่ทำไมมันไม่ ขึ้นวะ
Augment the city's system. The idea is to identify problems before they spread, you know?
Whoa. The pressure in this building's all over the map. I need to find out why. The water towers connect to the city's system at the 4-story mark.
ต้องหาสาเหตุ หอคอยน้ำ เชื่อมต่อกับระบบเมือง
I'll scan the pipes, try to see where this starts.
อะไรเมื่อ กี้ หาไม่ทัน สแกน หาแรงกดดัน
Pipes are fine up here. Whatever's causing this, it's lower.
อยู่ไหนนะโอเคเจอละ
Here's the problem. Valve's at the wrong setting. Easy enough to fix. That shouldn't have happened.
โอเคน้ำไหลละ
I better seal these fast before Jameson pins it on me.
ขออนุญาตแป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนชุดแค่ครบแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวปลดล็อกไปเรื่อยๆแล้วกันเอาชุดอะไรดีเอาชุดนี้ก่อนก็ได้อ๋อ
Huh, even better than duct tape.
แล้วมุมนี้ต้องปิดยังไงวะ
Got it.
โอเคสวยได้แล้วหนึ่งมุมนี้ได้ปะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค สวยได้ละเฮ้ยมุมเมื่อกี้กำลังได้เลย
Et voila. All fixed.
โอเคสวยเนี่ยกระโดดยิงอย่างนี้เลยได้ปะไม่ได้
Just in time.
โอเคได้ไปอีกหนึ่งไหนวะข้างบน
Just call me the amazing Spider Plumber.
สวย อีกสองอัน
Nailed it!
สวยไป let's go อันเดียว
Got the last one, but those won't hold long. Pressure shouldn't be that high.
จบแล้วปะ
Unless the drainage is blocked. I'll check the outlet pipe. The outlet pipe's down by the waterfront. I'll go see if anything's blocking it.
ลงแม่น้ำ โอเค
Now I ask, how many other heroes fight crime and fix your shower?
สวย
And now Oscorp can't deny Harry's station stopped a public utility meltdown.
เดี๋ยวเราเปิดไปทีละชุดเลยแล้วกันนะทุกคนชุดไหนเปิดได้ผมก็จะเปิดไปก่อนเลย ชุดที่มันแบบดูเฟี้ยวๆก่อนจะได้เอามาใช้ เฮ้ยเปิดชุดนี้ก่อนชุดนี้อยากเปิดมากเลย แค่ความท้าทายเหรอ มันต้องเป็นอันไหนอ่ะ เป็นพวกคดีโจรปะ พวกแบบที่เกิดใน ไอ้พวกที่แบบชอบมี ก่อเหตุในซอกซอยอ่ะ น่าจะใช่นั่นแหละ
This is Sable Control, requesting status update from East Village.
โอเคเจอแล้วหนึ่งดูดิใช่ปะ
SCP is 5 by 5, detaining all suspicious persons.
แกทำอะไร
Try that on someone who can fight back.
ชิหายติด อันนี้ดิ โอ้โอ้มาถึงก็โดนล็อกเลยโอ้เยอะเกินเยอะจัด แป๊บนึงนะพี่ชาย
Let's kick it up a notch.
โอเคเอาไปกิน
I should have recorded this.
สวย สวย เอาดี โอ้ยโดนอีกแล้ว มาดิ เอ้ย โอ้ยโดนล็อกอีกแล้วทำลายรถก่อน โอเค ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ มันต้องเป็นอันไหนอ่ะ ผมนะขออนุญาตหาแป๊บนึงนะทุกคน โทเค็น ฐานแมว อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้โอเครู้ละ ใกล้สุดก็นี้ละ ไป let's go เราจะปลดล็อกชุดหัวกะโหลกนี้ก่อนทุกคนวันนี้ภารกิจเราวันนี้ ปลดล็อกชุดขาวเมื่อกี้ let's go ไป
One of Howard's pigeons. Come on. He's a fast one.
จับนกก่อน เธอจะบินหนีฉันไปไหน
This pigeon knows the city better than I do.
เธอจะบินหนีฉันไปไหน บินเก่งจังวะ โอ้โหหลุดละแน่นอนเลย โหนไป จับดิ เมื่อกี้มันจับได้แล้วสวย แล้วเข้ามาในเขตมัน โอเคมันออกได้ปะ มา นี่ได้หนึ่ง
Sleep it off.
โอเคสวย 3 ตัวเก็บแบบ
I'll send a team.
เงียบๆ
But with all that's going on, it might take a while to get enough of my people together.
I don't want to think about what these guys could do in the meantime.
ได้ไปอีกหนึ่ง
I'll handle it. I literally didn't see that coming.
โอ้โหไข่ตัวเดียวเอง มันรู้ตัวหมดแล้วโอ้ยโดนอีกแล้วมานี่ดิ จะสำเร็จอยู่แล้ว มานี่ดิเอ้ยจัดไปดิ ตกไป เอ้ย มา นอนลงไป โอ้ย โอ้ย สวยงาม มันมาเรื่อยๆเลยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยเกือบตก สวย
Okay, everyone be nice to the new guys. You'll be double bunking.
มานี่จังหวะนี้สวยงาม ลบ โอเค โอ้ ไอ้พวกนี้ไม่มีอาวุธกันเลยไงวะ
Gonna make you pay for that! Oh, sorry, my quip wasn't ready. Can you back up guys go out and come back in again?
Spider-Man, from what I can tell, factions that existed within Rikers have stayed together now that they're out.
โอ้โอ้โอ้
Explains why they're forming multiple strongholds instead of just one big one. They don't trust each other.
โดนจนได้มานี่ดิ
Works to our advantage. They're clumped together, but not so many they can't be dealt with.
Easy for you to say. I gotta go.
มานี่ดิสวยงาม พี่ยักษ์ อืมอืม อืม อีกห้าตัวอีกห้าตัวอีกห้าตัวขออีกห้าตัว ว้ายไปไหนแล้วครับพี่ชายไก่แล้วเฮ้ย สวย อีกสี่ตัว
Reinforcements! There sure are a lot of guys really eager to go back to prison!
โอเคอีกสาม ตัว เออ สวยงามหลบโอ้โหงัด เตะเข้าไป ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิเออโอ้ยหลบไม่ทัน สวย อีกตัวเดียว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  ขึ้นมาดิโอเค หลบดิทำไมไม่หลบวะ มานี่ดิมานี่ดิ มาให้ได้รู้ๆมา เฮ้ยไอ ชิบหายกดผิด บึ้ม
You asked for it!
มานี่สาแล้วไป
Welcome more? How many guys does Rikers hold anyway?
ล็อก มาแล้วครับพี่ชาย มานี่สิครับ งัดเข้าไป เดี๋ยวจัด โอ้ยหลบไม่ทัน มาเลยดิ มันเยอะจังวะ บึ้ม มาเลยดีจัดไป โอเคตัวสุดท้ายจบ โอ้
All clear for the cleanup crew. Tell locals they can go to the bodega now.
Nice work. Things are hard enough in this city without it turning into a giant prison yard.
โอ้โห ขอดูว่ามันต้องใช้กี่อัน ใช้6เราต้องได้2ในที่ที่เรากำลังจะไปนี่แหละนะทุกคน แป๊บนะ ลืมดูมันอยู่ไหนสรุป โอเคไป Let's go. ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อ Spider-Man ภาค2อยู่นะทุกคนอ๋อแต่ถ้าซื้อมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวอัดคลิปตั้งแต่เริ่มเล่นเลยตั้งแต่ EP 1 ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่โหลดเลย ยาวๆไปเลยหาคลิปลงอยู่ทุกช่องด้วย <laughs> บอกเขาหมด
After much listener demand, today I am finally going to
ต้องได้ 22,000 หรอ
There's the drone. Cam down.
โอเคได้แล้วหนึ่ง ลงไปดิ ลงไปดิ โอเคบางบนแล้ว ขอ20,000จบเลย อุ้ย ไม่น่ายากนะเฮ้ย มันห่างไกลเกินไปแล้ว มันห่างไกลเกินไปแล้ว มันห่างไกลเกินไปแล้วทุกคน โอ้โห พลาด พลาด ผมพลาดทุกคน
Yoink!
โอ้โห ต้องสองสามลูกเลยอ่ะ โอเคไป ไหนต่อวะทางนู้น ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้เลยเกินไปโอ้โหทุกคนพลาดจัดเลย30 วิกับอีก150 เมตร เร็วมันไปไหนไกลแล้ว
Got it.
ไปทางไหนแล้ววะ โอ้โห13 วิ
10 seconds.
5 วิทุกคน4 วิ3 วิ
Now I can catch the drone.
1 วิโอ้ ขอ 22,000 ก็สวยไอ้3อันทุกคน
So close to perfection.
ใหญ่ เรามาปลดล็อกชุดใหม่กันครับทุกคนชุดนี้เลยยังถ่ายยังจ้าบ เปิดไปดิครับ ไอ้โทเค็นอันนี้เก็บยากมาก อุ้ยทุกคนอีกนิดเดียวเราจะไปเราจะได้ปลดล็อกชุดใหม่แล้วนะ45งั้นเดี๋ยวเราก็เอา เก็บกระเป๋าแล้วกัน ไปเล่นชุดใหม่เลย เก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋า โอเค level up ยัง โอ้ย45ยังเอ้ามันยังไม่45ให้ผมแล้วด้วย ดูกันว่าชุดที่ เวล45นั่นจะเป็นชุดอะไรไปดูกันนะก่อนเดี๋ยว หาเก็บกระเป๋าแป๊บนึง บวกน้อยแต่ก็บวกนะ นี่ไงนี่นี่นี่ ข้างหน้านี้นะข้างหน้านี้น่าจะได้อยู่ ข้างหน้านี้น่าจะ45ละ ไปบุกเลย
Yuri, this construction site's about as legit as the watches they sell in Times Square.
รอบโจมตีสไนเห รอ
I don't have evidence for a warrant. You go in, you're on your own.
What else is new?
สวยงาม โอเคจบมา
Dream.
เอาต่อยลมเพื่อ มานี่สิพวกเธอนะ มานี่สิ
Nighty night.
มานี่สิอื้อ
Get down here and fight like a man!
ถีบไปหนึ่งที อยู่ไหนกันพวกแกอ่ะ ดิกีตาร์ แบบชามร้อง
Man down! Oh crap! Look out!
You guys are late. Don't worry, I got plenty of face kicks left.
สวย มันให้กูทำอะไรนะ หลบหลีก perfect โอเค อ๋อ อ๋อ โอเค มาเดี๋ยวละ
Stop me!
โอเค มา
He can't take us all!
โอเค ได้อีกหนึ่ง ดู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  โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
Boss wants your head.
โอ้โห ได้อีกหนึ่ง มามามาต่อยมาต่อยมา โอ้โห ได้อีกหนึ่ง มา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  โอ้โหหกแล้วหกแล้ว โอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยเหลืออีก3ครั้งนะ โอ้ยเหลืออีก2ครั้งนะ มา เดี๋ยว โอ้ครั้งสุดท้าย มา มึงอะ มา จบ ดิกีตาร์
Really? More guys? I don't have this many friends!
Kick his ass!
มานี่ดิ
I can't reach him!
สวยงาม
Spider-Man, I checked records and that site's been getting deliveries from cartel front companies.
จดบันทึกอะไรวะต่อสู้อยู่ ใจเย็นพี่ชาย
They're moving drugs, huh?
เฮ้ย ใจเย็น พวก
Not for long. Oh, great, more of them! Guys, Fisk isn't here! You could have just bailed!
เยอะแยะหมดเลยพวกแกเนี่ย ทำไมพวกแกเยอะขนาดนี้
Let him win!
สวยงามช็อตนี้
Reinforcements again? This is only acceptable if you're all showing up in clown cars.
รอบสุดท้ายแล้วนี่หว่า
Blow your head off! Enough already! Come on! That's not fair! Come on, hit him!
อะไรนักหนาวะ หมดยัง โอ้โห จบง่ายๆ ชิลชิล เย
Yuri, I got a bunch of incapacitated criminals and designer narcotics all wrapped up and waiting for you.
้
Great, I'll just consider this an anonymous tip.
How many more Fisk construction sites are there?
เฮ้ยอาบยัง
None. He had every one of them working overtime to bring in money.
Well, now he's gonna have a tough time keeping his operation running, which is bad for Fisk, good for New York.
I trust you've enjoyed yourself.
เฮ้ย
Willie, funny story.
สนุกอยู่ แล้ว
I was just at one of your buildings, and you'll be shocked to hear that there were shenanigans of the criminal variety.
พอแล้วไม่เริ่มใหม่แล้ว
TLDR, Fisk construction is closed.
I have other sources of revenue, but you've inconvenienced me, and there will be consequences. My memory's long. My reach is longer.
I should make all the guys who've sworn to kill me fight it out for the privilege.
Level up ยังครับ เย้ level up แล้วครับทุกคนมาดูชุดกัน โอ้โหไอเราก็ร้องนาน ชุดขับมอไซค์ อ้าย เดี๋ยวเข้ามาต่อกัน ในไลฟ์หน้าแล้วกันนะทุกคน งั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลง stream แล้ว ไป stream เกมอื่นแล้ว กิ๊กกี้ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย